สวัสดีจ้าพี่น้องปอปลาสุขุสุคนจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะไปเฮ็ดยำปลากระป๋องจ้า กินง่ายๆจ้ะ ยำปลากระป๋องของเรา นี่ปลากระป๋อง ป๋องเดียวพอจบ โอ้ย เทลง เทลงไปเลยจ้า แล้วเราก็จะใส่เครื่องจ้ะพี่น้องจ้า เครื่องก็จะมี หอมแดงแล้วก็พริกซอยแล้วก็มีมะนาวจ้ะพี่น้องแล้วก็หอมซอยจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใส่ เราก็จะ ปรุงรสก่อนจ้ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็จะใส่ ผงพิเศษจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ หลายไปบ่ <laughs> กินง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ลงไป ขาดน้ำปลาร้าบ่ได้จ้ะ นี่
แม่กินอะไรอ่ะ
สุดท้ายเราก็จะใส่มะนาวจ้า
แม่กินอะไรอ่ะ กินด้วย
ยังไม่ได้กินลูก
ขอกินด้วย
โอ้แม่ลืมเปิดไฟ
ขอกินด้วยนะแม่ โอ้
อืมลืมเปิดไฟไหมสู
ลืมเปิดไฟเหรอ ตกใจหมดเลยคิดว่าลืมอะไร
ลืมเปิดไฟ
เหรอ ลืมเปิดไฟ
ใส่มะนาวลงไปแล้วก็ใส่เครื่องนี้ลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมแดง
หอมแดง
แล้วก็พริกซอยแล้วก็ต้นหอมลงไปจ้ะ
โอ้ แล้วหนูจะกินได้ไหมเนี่ย
อืม
ฮะ แม่หนูไปก่อนนะ
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ยำปลากระป๋องของเรา จะเปิดกล่องบ่เปิดกล่องเลยลืมไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ ยำปลากระป๋อง เมนูง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ง่ายๆกินง่ายๆจ้ะ เนี่ย เมนูของเราวันนี้คือยำปลากระป๋องจ้ะ ชิมก่อน มันจืด มันจืดก็ต้องใส่น้ำปลาจ้ะ โอเค ใส่ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เนี่ยผักกินเฮา สิมีมะเขือม่วงจ้ะพี่น้องแล้วก็ มะเขือพวงจ้ะ ต้นหอม แค่นี้จ้ะแล้วก็กินกับข้าวสวย แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอันนี้ไข่ทอดของลูกชายจ้า เนี่ยเมนู เฮามื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า สำสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย